มันก็ซื้อ <laughs> ได้ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้พบกับ บ่าวเดชพากินเที่ยวอีกแล้วครับมื้อนี้ได้นี่พี่น้องโอ้ยทีเด็ดเลยครับลาบหมู
ลาบหมู หมูลาบครับ
นี่ใส่ตันห่วงพี่น้องเอ้ย
เอาจับเนี่ย
เต็มถาดอันใหญ่คือเก่าโอ้พี่น้อง
ผักผักเบิดสวนเหมือนเดิม
ผักเบิดสวนคือเก่าครับนี่บักเตียง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวคือเขา
บักเตียงโบราณพี่น้อง
แตงสั่ง
บักเตียงสร้างเพิ่นโอ้แต่แสบคัก มาได้พี่น้องเด้อทั้งไกลทั้งไกลครับ
เอฟ ซี ในตำบลน้ำเด้อ
อ่า
ตำบลไก่เคียง
โอ้แต่แสบอะไรพี่น้องเลย
มาครับมามา
บรรยากาศครึมๆ
ไผก็ อยากกินน้ำบาเดดก็มาเด้ออยู่ทงหน้ามองปั๊มน้ำมันนี่แหละครับ
พี่น้องเลย โอ้ยพี่ แสบครับพี่น้องเลย
มักสดเว้ย
อืม
มะเขือพวง
อืม อืม
ยอด
อืมหนังพี่น้องเอ้ย
อืม
หนังเนียนๆเลยเฮ้ย อืม ความเหนียวคือเก่าตัวนี้
สาวน้ำตัวกินของเหนียว
อืม อืมพี่น้องเอ้ย
เออครับแซ่บๆเหมือนกัน
อืม
พี่น้องทั้งสปปลาว
อืม
อย่าลืมกดติดตามครับพ่อ
อืม นี่ลองเมืองลาบหมูพี่น้องแซ่บแซ่บบ่ได้กินโดนน้ำประมาณเนาะ
แม่น ฝีมือคือเรา
อืมนี่เลย
บ่ตก
บ้า ลองเป็นมึงอ่ะ
ฮะ
เนาะเพิ่งใส่ตอนเนาะ
อืม ลืมเลย
อืม เอาคนละอันเลย
โฮมคำใหญ่บ่
ไม่ต้องมี มันจะซื้อ <laughs> ได้ อืม ครับ
หอดปลายมับ
<laughs> ไม่เอา
สุดยอด
กึ่มๆเนี่ยเนาะประมาณ
ของแท้
นินบ่
ฝนสิตกครับอีกแล้วพุ่น
ซึมเนาะ
แรงมาอีกแล้วครับ
อืมพี่มานำเลย
อืม นี่มัน
อืม พี่น้องเอ้ย หนังมันเนื้อสีเด็ดแห้งเลย มามันซอยเลยโอ้แบบดีเลย
นะครับ ผู้แตก
เดี๋ยวออกพรรษาเนาะ
อีกอีกก็ได้ อีกก็ได้
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
สมไปด้วย
ลาบหมูสูตรแบบบ้านๆเฮาเลย อืม โอ้โห โอ้เขาเนี่ยเขาเนี่ย
ดีนะมันเป็นสวยปน
เรื่อง
สวยปนก็ไม่ได้กินแล้ว หอมครับ บักแตงนี่หอม
คือหมกแตงยังแตงสร้างบ่ แตงมันบ้านเนาะ อืม มักกะหนังมันอยู่แล้ว อืม หมูแมงหมูเถือกนี่ประมาณ
อาจจะเป็นหมูแม่
อืม อืม
เพราะบ่เห็นหำมัน
อืม
เดี๋ยวที่ให้บักพริก สุดยอดสวัสดยอด
กลุ่มข้างนอก
ตกแล้ว
แซ่บกว่า สุดยอดอีหลีไปพี่น้องเอ้ย กินหอดเนาะ บ้านบ้านเนาะเห็นแล้วครับ บ้านเนาะ นี่ยังก็กินอันนั้นล่ะ ง่ายตักยากเลยละพอ
อุ้ย กับความเหมาะ
อืม
บ่คุยแล้วครับอันสด
<laughs> วะ อืมเอาเลย อืม หนังมันนี่แหละ ร้องเถอะ
กินทั้งสด
อืม
อืมจังคือ อืม หอมกรอบหวาน อืมอืม
อืม เอากระเทียมลายตัวเนี่ย
อืม อืมบ่ได้ต่อย
อืม
เห็นไหม อืม
จำดีป่ะ
อร่อยเหาะ
อืม อืม ลาไปก่อน เอาไปเลยคุณจะคำพอดี อืม
ลัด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 กัน
อืม
เออ
เออหน่อย
แปลนไปไร
อืม แซ่บพี่ต่อ
อืม โอ้ย จอยแท้ถ้าเป็นแบบนี้ที่เขาแสบปัน
อ๋อสุดยอดเลยพี่น้องเลย โอเคนี่ครับพี่น้อง มากันบรรยากาศคึมๆจังหน่อยประมาณเนาะ
ครับ
ครับ ลาบหมูพี่น้องโอ้หนังเน้นๆผักเต็มแหลกด้วยเขา อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบัดนี้พักกินเที่ยวนะพี่น้องนะเพจแล้วก็ช่อง
เบิด
YouTube นะ
เป็นกำลังใจไปเรื่อยๆครับ
ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันไหมครับกับบัดนี้พักกินเที่ยวครับพี่น้องครับคลิปนี้แซ่บอีหลีสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย